อย่างนี้ ชึบ ชึบ ถูกหรือผิด ทีนี้มาลงตารางกัน 01 ลงว่า 99H ง่ายเนาะ02 ล่ะ 01 บทที่เท่าไหร่ตอนนี้ บทที่2จะพาเด้อดูเลย บทที่2นี่จากบทเนาะ ว่าอย่างข้างหลัง ข้อนี้ก่อนแล้วกันลูกจังหวัดมหาสารคามเป็นเมืองแห่งการศึกษาผู้คนใจดี มาทำดู จังหวัดมหาสารคามรหัสอะไรลูก 01เมืองแห่งการศึกษารหัส 02